PIT Channel สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้กะ มาพบกับพิมพ์นะจ้ามื้อนี้ชายเดียวจ้าลูกสาวสงสัยอยู่ในห้องพุ่นล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้มีกับพิมพ์มีข่าวดีนะจ้าข่าวดีสิมาเว้าให้พี่น้องฟังนะจ้าเด้อ อ่า มื้อนี้พิมพ์กะสิมาให้กำลังใจจ้าสำหรับผู้ใดที่แบบว่ามีความรู้สึกว่า เอ่อเฮ็ดดี เฮ็ดความดี เฮ็ดสิ่งที่ถูกต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ในในทางบวกในทางที่ดีเนาะจ้ะแต่ยังบ่ได้รับ สิ่งดีๆตอบแทน อย่าพึ่งท้อใจเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวพิมพ์สิเอามาเป็นตัวอย่างนี่จ้ะโอ้ยพิมพ์ดีใจหลายจ้ะพิมพ์ก็เลยอยาก มาเนี่ยจ้ะอยากมาแชร์ให้พี่น้องฟังแล้วก็อยากให้กำลังใจพี่น้องจ้ะสำหรับผู้ใดที่ ยังบ่ทันได้ รับสิ่งดีๆตอบแทนแต่มันก็ต้องมีมือของเขาอะจ้ะ แต่ตอนนี้ของพิมพ์ก็คือกันจ้ะแต่ก่อนพิมพ์ก็รู้สึกว่าโอ้ยเฮ็ดแต่แนวดีๆเฮ็ดสิ่งดีๆอีหยังแบบทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดแต่ความดีบ่ว่าสิเป็นการช่วยเหลือคนบ่บ่ว่าสิเป็นการ เอ่อ มีหลายอย่างจ้ะที่แบบว่าพิมพ์ พิมพ์พิมพ์เฮ็ดแต่ความดีมาตลอดเลยแต่ว่า รู้สึกว่า เอ้าเฮาเป็นหยังจั่งบ่ได้รับ สิ่งที่ดีตอบแทนเลย ก็มีแต่น้อยใจแต่มีแต่นั่นนี่แหละจ้ะ แล้วก็มีมื้อหนึ่งเนาะจ้ะพิมพ์ไปเบิ่งคลิป คลิปเกี่ยวกับเอ่อ แรงดึงดูดของจักรวาลจ้ะ ตอนแรกๆพิมพ์ก็บ่ค่อยบ่บ่บ่ค่อยได้สนใจบ่ค่อยได้อิหยังดอกจ้ะแต่ว่าเพียงพิมพ์พิมพ์แค่ เอ่อเข้าไปเบิ่งแล้วก็เข้าไปฟังจ้ะเพื่อเป็นเพื่อสิเป็น แบบว่า อาจสิมี อาจสิเฮ็ดให้พิมพ์น่ะจ้ะมีกำลังใจมีอิหยังขึ้นมาแหน่แล้วพิมพ์ก็เลยไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็เว้าเกี่ยวกับไอ้การเฮ็ดความดีการเฮ็ดอิหยังนี่ล่ะจ้ะ พิมพ์ก็บ่ค่อยได้ รู้ละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ แล้วพิมพ์ก็เลยแบบ อ่ะบาดเนี่ย พิมพ์ก็เลยคิดว่า ถ้าถ้าเฮาคิดแต่สิ่งดีๆถ้าเฮาคิดแต่แนวดีๆเฮ็ด ในสิ่งที่ดีๆ อันสิ่งที่บ่ดีน่ะจ้ะให้เฮาก้าวผ่านข้ามไปเลยให้เฮาคิดในในในจุดแบบเป้าหมายข้างหน้าจ้ะว่าเฮาน่ะต้องการอิหยังจุดมุ่งหมายเฮาก็คือว่า เฮาอยากได้อิหยังจ้ะอยากได้สิ่งที่ดี เฮาก็ต้องผ่านสิ่ง ข้ามข้ามผ่านไปเลยจ้ะสิ่งที่บ่ดีอยู่ข้างหน้าเนี่ยจ้ะเฮาอย่าไป สายตาเฮาอย่าไปจ้องอยู่ทางนั้น ให้เฮากระโดดข้ามผ่านไปเลย แล้วพิมพ์ก็คิดแบบนั้นล่ะจ้ะ เอ้า ต้องเป็นมื้อหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ ต้องเป็นมื้อเฮาสักมื้อหนึ่งนี่ละ มันต้องมีมื้อหนึ่งเนี่ยละต้องเป็นมื้อของเฮาในการที่เฮาเฮ็ดสิ่งดีๆมานี่ แล้วบัดนี้ หลังจากนั้นนี่จ้ะพิมพ์ก็เฮ็ดแต่คิดแต่ในแง่บวก โลกสวยล่ะจ้ะที่เพิ่นที่ที่บ้านเฮาเพิ่นเว้าเนาะ <laughs> บ่ต่างกันกับโลกสวยเลย <laughs> แต่กี้คิดว่าโอ๊ยสิโลกสวยไปเฮ็ดหยัง คนเฮามันต้องอยู่ในความจริง ความจริงทุกทุกมื้อนี้นี่คันคันคันเฮาบ่แรงคันเฮาบ่นั่นนี่ก็อยู่บ่ได้แม่นบ่จ้ะ แต่นี่บ่แม่นเลยจ้ะ เฮาคิดผิดเลย ตอนนี้พิมพ์กลับมาโลกสวยอีกแล้ว <laughs> คันคันผู้ใดได้คันคันผู้ใดสิฮ้ายสิด่าสิอิหยังก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะรับได้เบิดแต่ว่าอย่าแรง รับบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเธอจะมาเข้าเรื่อง นี่ล่ะจ้าที่พิมพ์อยากสิบอกพี่น้องนะจ้ะ ของขวัญสำหรับพิมพ์สำหรับความดีเด้อจ้ะโอ้ยพี่น้องจ้ะน้ำตาสิไหลจ้ะ มีไผบ่อันมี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 ไผเคยอันอัน อันซื้อ ซื้อหวยซื้ออิหยังบ่มีไผเคยถูกดูบ่อันคันผู้เคยถูกดูนี่เพิ่นก็สิเป็นชิ้นๆเนาะจ้ะเนาะอันผู้ที่บ่เคยถูกคือจั่งพิมพ์นี่แหล้ว ป๊าดน้ำตาสิไหลจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็บ่แม่นว่าสิสนับสนุนเด้อจ้ะบ่บ่บ่ได้ว่าสิสนับสนุนให้ไปในทางนี้เนาะจ้ะเพียง เพียงแต่เอามายกตัวอย่างซื่อๆจ้ะ หลังจากที่พิมพ์ได้เปลี่ยน ความคิด เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง จากลบไปเป็นบวกเนี่ยจ้ะ ชีวิตพิมพ์ก็เริ่มดีขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจ้ะ พิมพ์ก็กำลังสิมีปัญหาเนาะจ้ะแต่ว่าพิมพ์ก็ยิ้มสู้ ยิ้มสู้คือเก่าจ้ะพี่น้อง ปัญหาหยังก็คือว่า เออ พิมพ์ก็ขอเว้าเลยล่ะเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพิมพ์ก็ หายไปหลาย ไปเป็นเดือนแล้วก็ สั่วสิกลับมาสั่วสิแบบ มีอารมณ์ดีๆแบบนี้ก็ อยู่พักใหญ่เนาะจ้ะเนาะพิมพ์ก็แบบจิตตกอยู่เนาะ ช่วงนึงน่ะ มันก็เป็นช่วงที่แบบว่าพิมพ์ก็ ก็มีปัญหากับแฟนแล้วก็พิมพ์ตอนตอนนี้ก็นั่นล่ะจ้ะ ก็ได้คุยกันแล้ว ก็ว่าสิแยกกันอยู่ล่ะจ้ะแต่ว่าพิมพ์ก็ช่วงนี้ก็หาห้องอยู่อยู่ หาห้องบ่ทันได้ได้ แล้วพิมพ์ก็อยู่นำแฟนไปก่อนจ้ะก่อนจนจนกว่าสิหาห้องได้นี่เนาะจ้ะ แล้วมันก็เป็นสาสาเหตุก็คือว่าความเห็นบ่ตรงกันอิหยังกับมันก็ส่วนตัวนะจ๊ะพิมพ์ก็บ่ขอเว้าเนาะก็ขอเว้าแต่ในสิ่งดีๆนี่ล่ะจ้ะเอามาแบ่งปันให้พี่น้องฟัง <laughs> สิถูกไล่ออกจากบ้านก็บ่มีปัญหาจ้ะเพราะว่าโลกสวยแล้วตอนนี้ นี่ละจ้าพี่น้องของขวัญนี่จะเอามาให้เบิ่งสิแกะเด้อจ้าว่าเป็นหยังโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นฮู้อยู่จ้าว่าเป็นหยังพิมพ์น่ะแต่ว่าอยากให้พี่น้องมาลุ้นนำของของจริงมันสิงามส่ำในรูปบ่เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยเด้อจ้าเด้อนี่ส่งมาจาก Yester Stuwei ซุลคบจากเดนมาร์กจ้ะมีดมาพวกเขาเทนปาดนี่มาแกะกันจ้ามาลุ้นกันว่ามามาลุ้นน้ำพิมพ์เด้อว่าสิเป็นหยังให้พี่น้องทายว่าสิเป็นหยังจ้าคันพิมพ์เว้าเก่งกว่านี้ก็สิไขเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อพิมพ์เว้าพิมพ์ก็ลืมไปว่าเจ้าของเว้าอีหยังสิได้ปรับปรุงหลายอยู่จ้ะเรื่องการเว้าการจาพิมพ์เว้าบ่ค่อยเก่งปกติพิมพ์ก็บ่ค่อยเป็นคนเว้าอยู่แล้วบัดพอได้มาเฮ็ดคลิปได้มาเฮ็ดอีหยังนี่พิมพ์ก็เริ่มได้เว้าจ้ะคันที่เว้าถนัดมันเว้าเรื่องไร้สาระจ้ะพี่น้องเรื่องที่แบบว่ามีสาระจริงๆจังๆบางเทื่อพิมพ์แบบสมองบ่ไป <laughs> พิมพ์พิมพ์เป็นคนบ้าๆบอๆเนี่ยจ้ะอย่าถือสากันเด้ออย่ามาลุ้นกันจ้าว่าเป็นหยังอุ้ย <laughs> มีของแถมเนาะ <laughs> ปูขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> มีมาม่าเป็นของแถมเนาะโอ้ยดีใจหลายนี่ของมักเลยจ้าจะเอาไปที่ทำงานเนาะโอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเจ้าของเจ้าของของขวัญนี่ก็ได้ <laughs> สองห่อค่ะ ถึกใจแฮงนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ แอนแอนแอนมาแล้ว <laughs> ครั้งแรกในชีวิตจ้ะพี่น้องจ้ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมามีมื้อนี้เนี่ยจ้ะ โอ้ย อธิษฐานค่ะค่ะ คุณความดี เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งนะจ้ะ ว้าวงามบ่จ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยฮู้บ่จ้ะพี่น้อง มื้อที่พิมพ์ถูกรางวัลเนี่ยจ้ะ พิมพ์บ่ฮู้เลยพิมพ์พิมพ์กำลังเฮ็ดงาน พิมพ์เฮ็ดงานอยู่เอ่อโรงงานจ้ะโรงงานขาหมูเนาะ พิมพ์อยู่แผนกล้างเครื่องในล้างไส้ล้างอิหยัง อัน มีมีมีรุ่นน้องอ่ะจ้ะเพิ่นเพิ่นเขียนมาบอกว่าเฮ้ยพี่พิมพ์ ได้ทองตัวว่าซั่นโอ้ยตอนนั้นล่ะจ้ะพิมพ์น้ำตาพิมพ์ไหลพิมพ์แบบว่าพิมพ์ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวขอบคุณ บ่ว่าสิเป็นผู้ใดที่แบบมาเกี่ยวของที่เฮ็ดให้พิมพ์แบบได้โชคดีนะจ้ะ พิมพ์ก็ขอบคุณ แบบมีแต่คำขอบคุณเลยจ้ะมื้อนั้นน่ะดีใจแฮงเลยจ้ะ เอาคิดเบิ่งโลดจ้ะในชีวิตของพิมพ์สามสิบเจ็ดปีมาเนี่ยพิมพ์บ่เคยถูกจักเทื่อเด้อ เพราะพิมพ์ได้เปลี่ยนทัศนคติพิมพ์เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดพิมพ์เปลี่ยนอีหยังแบบว่าคิดแต่แนวดีๆคิดแต่แนวนั้น เบิ่งโลดจ้ะสิ่งที่พิมพ์ได้ อันนี้พิมพ์ก็บ่ได้ มาแบบว่าสนับสนุนที่จะให้เฮานั่นพิมพ์ก็แค่ ยกตัวอย่างมา หรือว่าอาจสิเป็นเรื่องการเฮ็ดงานก็ได้จ้ะคือจัง เอาเอาเว้าง่ายๆเอาแบบที่แบบเห็นเห็นชัดๆเนาะจ้ะคือคือจังเวลาพิมพ์ทำงานเนี่ยจ้ะ พิมพ์เฮ็ดไอ้แผนกล้างไส้เนาะ พิมพ์เฮ็ดงานเป็นชั่วโมงมันต้องเกี่ยวกับความเร็วแม่นบ่จ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้เวลาพิมพ์เห็นแบบหมู่เห็นอีหยังจั่งซี้พิมพ์พิมพ์เป็นคนเฮ็ดงานเร็วคักติจ้ะบ่แม่นว่าญ้องเจ้าของ เพราะว่าพิมพ์ก็เฮ็ดงานมาโดนแล้วเนาะจ้ะพิมพ์ก็เฮ็ดเป็นแบบ professional แล้วจ้ะล้างไส้อยู่ม่วน <laughs> จนจนหมู่เพิ่นน่ะจ้ะจนมือหมู่เพิ่นน่ะว่าพิมพ์น่ะเป็นเครื่องจักรน้อยว่าซั่น <laughs> เฮ็ดเฮ็ดก็บ่แม่นว่าเฮ็ดนั่นนี่จ้ะพิมพ์ต้องเฮ็ดแบบ ไอ้งานต้องละเอียดต้องเรียบร้อยพร้อมเวลาพิมพ์เฮ็ดน่ะบ่แม่นแค่แบบว่าเร็วอย่างเดียว กว่าพิมพ์สิได้มาจุดนี้น่ะจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าแค่เฮ็ดแล้วก็แล้วเดะ เราก็ต้องแบบรู้เทคนิคเราก็ต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนว่าแบบ พลิกแพลงว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดล้างไส้มันจั่งสิอาดลดเอ่อสะอาดได้เร็วที่สุดแล้วก็ เฮ็ดออกมามาให้ดีที่สุดให้เป็นที่น่าพอใจบ่แม่นว่าแค่หัวหน้าพอใจเรานี่ล่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดจริงจังแหมจ้ะ เกี่ยวกับเรื่องทำงานน่ะเนาะ แล้วซั่วสิได้มารู้เทคนิคที่พิมพ์เฮ็ดอยู่นี่นะจ้ะ เร็ว เร็วแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็สะอาด ก็ฟาดไปเป็นสิบกว่าปี <laughs> สิบกว่าปีจ้ะแล้วเวลามีคนใหม่มาจ้ะแล้วที่พิมพ์เห็นเนี่ยจ้ะ ที่ที่พิมพ์ไปหัดไอ้บางบางเทื่อพิมพ์ก็ได้รับแบบว่ารับมอบหมายให้ไปฝึกฝึกเด็กใหม่เนาะ แล้วเขาก็ว่าโอ๊ยวิธีที่พิมพ์เฮ็ดแบบววิธีที่พิมพ์สอนเนี่ยจ้ะ เมื่อคืนนั่นแท้เมื่อคืนดีแท้เมื่อคืนแบบ เฮ็ดเฮ็ดได้เร็วแล้วบาดนี้เป็นง่าย ง่ายแล้วบาดนี้ง่ายง่ายกว่าที่แบบว่าบางบางบางคนเพิ่นสอนแบบเทคนิคไอ้สอนแบบจั่งใดล่ะแบบ ไอ้ตามตามคล้ายๆกับว่า คันคันหนังสือก็ตามหนังสือล่ะจ้ะแบบบ่ได้พลิกแพลงบ่ได้อิหยังเนาะตามแบบหนังสือเป๊ะๆจั่งซี้แหมจ้ะมันก็สิยากไปแด่แต่ว่าไอ้ที่พิมพ์เฮ็ดเนี่ยจ้ะมันเป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วพิมพ์ก็ได้เอามาบอก ไอ้เอามาบอกแล้วเอามาไอ้ แชร์ให้หมู่แล้วมาสอนหมู่มาฝึกหมู่เนาะ แล้วเพิ่นน่ะโอ๊ยดีใจคักหลายจ้ะดีใจแฮงแฮงขอบคุณพิมพ์น่ะขอบคุณค่ะค่ะแบบว่า เขาเขาบอกว่าพิมพ์สอนแค่เทื่อเดียวว่าซั่น เฮ็ดให้เขาแบบว่าเปลี่ยนได้เลยจากจากช้าๆน่ะมาเป็นเร็วได้ ไอ้ พิมพ์น่ะรู้บ่จ้ะไอ้คำคำที่เพิ่นขอบคุณน่ะพิมพ์น่ะ โอ้ยพิมพ์ดีใจดีใจจนน้ำตาไหลนี่จ้ะเพราะว่ารู้บ่ว่าเป็นหยังคำคำว่าขอบคุณเนี่ยสำหรับพิมพ์มันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่จ้ะ คันเพิ่นได้ คันคันเพิ่นได้เว้าออกมาแสดงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มาจากใจเนาะจ้ะเนาะ มันเฮ็ดให้เราตื่นจันเออ ก็หมายถึงว่าเราสามารถได้ช่วยให้คนผู้หนึ่งเนี่ยจ้ะเฮ็ดงานได้เร็วขึ้นเฮ็ดงานได้เร็วขึ้นก็บ่แม่นว่าแค่ความเร็วเดะจ้ะเงินเพิ่นก็ต้องเพิ่มขึ้นคือเก่า เงินเพิ่นก็ต้องเพิ่มขึ้น แล้วพิมพ์ก็บ่ได้อิจฉาบ่ได้อิหยังเลยเดะจ้ะพิมพ์น่ะดีใจหลายหลายเดะถ้าแบบช่วยช่วยช่วยให้แบบว่าช่วยให้ผู้อื่นได้ดี ได้เฮ็ดงานคล่องได้มีเงินขึ้นมาเนี่ยจ้ะพิมพ์สิดีใจดีใจหลายหลายเดะจ้ะถ้าถ้าพิมพ์ได้ช่วยเหลือได้ถ้ามีอิหยังพิมพ์ได้ช่วยได้ พิมพ์สิดีใจหลายเลย แล้วก็มีหมู่หลายคนน่ะจ้ะที่เพิ่นแบบว่าไอ้ ออกไปออก ไอ้ออกจากที่ทำงานเนาะก่อนเพิ่นสิออกแล้วเพิ่นก็เข้ามาหาพิมพ์ เข้ามาหาพิมพ์แล้วเพิ่นก็ว่าเออฉันฉันดีใจเด้อที่ได้เฮ็ดงานร่วมกับเธอน่ะเธอเป็นคนที่แบบว่าเป็นเป็นคนแบบ นี่นิสัยดีมี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีร่าเริงแล้วบัดนี้เฮ็ดงานแล้วแล้วบัดนี้มีความสุข รู้บ่จ้ะพี่น้องจ้ะ มันมันเฮ็ดให้พิมพ์แบบว่าเออ ปกติเราก็คิดว่าไอ้หมู่ที่ทำงานเพิ่นคิดว่าเราเป็นคนเป็นบ้าเป็นบอ คิดแบบว่าจั่งใดล่ะ คิดว่าเราเป็นบ้าๆโลดจ้ะ แต่พอพอเวลาเพิ่นออกไปเพิ่นเพิ่นกลับแบบมามาบอกเราว่าเราเราเป็นคนดีเป็นคน friendly เป็นคนแบบนี้เนาะ มันก็รู้สึกว่าบ่เสียเที่ยวเลยจ้ะที่เราเฮ็ดความดีที่เราแบบเฮ็ดให้ผู้อื่นมีเสียงหัวเราะ แล้วพิมก็อยากบอกพี่น้องเด้อจ้าเด้อว่าเฮ็ดไปโลดจ้าเฮ็ดความดีบ่ว่าสิเป็นหยังก็ได้เล็กๆน้อยๆเฮ็ดไปเลยจ้าอย่าสิไปย้านอย่าสิไปท้ออย่าสิไปอิหยังคันสิ่งดีๆเขาเอ่อสั่งคันคันมีแนวบ่ดีเข้ามาน่ะซุมื้อนี้พิมขอบคุณนี่จ้าขอบคุณเลย ขอบคุณว่า เออ ขอบคุณเด้อที่สิ่งสิ่งสิ่งบ่ดีที่เข้ามาน่ะ เพื่อเพื่อที่สิมาทดสอบให้เราแบบว่า ได้มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ได้มีภูมิต้านทาน ความเร็วมากหลายขึ้นกว่าเก่าพิมสิคิดไปแนวนี้เลยเดะจ้าพี่น้อง เบิ่งโลดจ้าพี่น้องจ้างามบ่ครั้งแรกในชีวิตเลย พิมพ์ก็สิถือว่าพิมพ์พิมพ์สิเอาสร้อยชิ้นนี้เนี่ยจ้าเป็นเอ่อเป็นสร้อยนำโชคของพิมพ์นะจ้าเด้อพิมพ์สิถือว่าสร้อยชิ้นนี้เป็นสร้อยนำโชคของพิมพ์สำหรับเอ่อคลิปนี้นะจ้าเด้อพิมพ์ก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนละจ้าที่เข้ามาเอ่อติดตามพิมพ์เข้ามาชมคลิปจ้าเข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจพิมพ์ พิมพ์ก็ขอให้กำลังใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือกันล่ะจ้าว่าอย่าสิท้ออย่าสิถอยการเฮ็ดความดีให้เฮ็ดไปเลยจ้ามันบ่เสียหลายดอก มีแต่เฮาล่ะมีแต่ได้กำไรอย่างเดียวบ่ว่าสิเป็นเรื่องหยังเข้ามาบ่ว่าสิมีเรื่องทุกข์เรื่องโศกเรื่องอิหยังเข้ามา ให้ยิ้มเข้าไว้จ้ะให้บอกคำว่าขอบคุณเข้าไว้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะรอบตัวเลย ขอบคุณอันแนวบ่ดีที่เข้ามา เพราะว่านั่นก็เป็นสิ่งที่สิเฮ็ดให้เรามีภูมิต้านทานขึ้นหลายกว่าเก่าสิเฮ็ดให้เราแข็งแกร่งสิเฮ็ดให้เราเข้มแข็งสำหรับคลิปนี้เด้อจ้าเด้อพิมพ์ก็ขอขอบคุณนะจ้า ไปก่อนละจ้า สวัสดีจ้า